นี่มันอะไรกันคะ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยคือใคร
นี่คือดาวนี่
เสี่ยบอกว่าฉันน่ะจะได้เป็นเจ้าสาว แล้วก็จะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ในอนาคตด้วยนะ
คุณจะเอานางนี่มาแทนฉันงั้นเหรอ แต่แกจำไว้เลยนะ ว่าฉันอะไม่เหมือนผู้หญิงคนนี้ ที่มาหลอกเอาเงินแกอะที่รักกลับมาแล้วเหรอ กลับมาทำไมไม่บอกก่อนคะ ไปทำงานตั้งหลายวันคิดถึงจังเลย
ออกไปเลยนะ ไม่ต้องเข้ามา
นี่มันอะไรกันคะ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยคือใคร
นี่คือดาวนี่ ดาวนี่จะมาอยู่แทนเธอไง
เสี่ยบอกว่าฉันน่ะจะได้เป็นเจ้าสาว แล้วก็จะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ในอนาคตด้วยนะ
ที่รักนี่ล้อเล่นไม่เปลี่ยนเลยนะ ฉันน่ะเกือบจะเชื่ออยู่แล้วเชีย
ฉันไม่ได้ล้อเล่น ฉันเบื่อเธอแล้วเนี่ย ใส่หัวออกไปได้แล้วป่ะ
ฉันอยู่กับคุณมาตั้งหลายปี คุณจะเอานางนี่มาแทนฉันงั้นเหรอ
นี่ระวังปากไว้หน่อยก็ดีนะ ที่ไม่อยากโดนฉันตบอะ
ก็เข้ามาสิคิดว่าฉันกลัวเหรอ
หยุด หยุดถอยออกไป นี่ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ ฉันบอกว่าฉันเบื่อเธอแล้วอ่ะ ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไง
ได้ แล้วฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก แต่แกจำไว้เลยนะ ว่าฉันอะไม่เหมือนผู้หญิงคนนี้ ที่มาหลอกเอาเงินแกอะ
เสี่ยคะ
อืม
เสี่ยจะไม่กลับไปหายายนั่นแล้วใช่ไหมคะ
อย่าไปพูดถึงมันเลย ตอนนี้เนี่ย บ้านนี้มีแค่เราสองคน
อืม
อืม
งั้นเรามาฉลองกันหน่อยดีไหมคะ แก้วหนึ่งนะคะเสี่ย
ตอนนี้เสี่ยไม่อยากกินเหล้าแล้วอ่ะ เสี่ยอยากกินหนูมากกว่า
อืมเสี่ยคะดื่มเป็นเพื่อนหนูหน่อยนะหนูป้อนค่ะ หมดแก้วเลยนะคะเสี่ย
ก็ได้นี่หนูขอนะเนี่ยหึ
หมดแก้วเลยค่ะเสี่ย น่ารักมากเลยค่ะอืมอืมเสี่ยคะหนูรู้สึกแย่มากเลยค่ะ
หนูมีเรื่องอะไรเนี่ย หนูบอกเสียได้นะหึเดี๋ยวเสียจัดการให้
อืม คือว่าช่วงนี้แม่หนูต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนนะคะ แต่หนูยังหาค่าใช้จ่ายไม่ทันเลยอ่ะ หนูเครียดมากเลยค่ะเสี่ย
ไม่ต้องเครียด เดี๋ยวเสียจัดการให้หึ
เสี่ยช่วยเซ็นรับรองค่าใช้จ่ายให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิไม่มีปัญหา
อืมน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวหนูเอกสารให้นะคะ
อือฮึ จ้ะ
เซ็นตรงนี้เลยค่ะเสี่ย
เดี๋ยวเสียอ่านก่อนนะ
อืมเสี่ยไม่ไว้ใจหนูเหรอคะ
อืม
อืม
อืมไว้ใจสิจ๊ะในเส้นตรงไหน
ตรงนี้เลยค่ะเซ็นตรงนี้นะคะ
อืม อืม เรียบร้อย
อืมเสี่ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะอืมจะให้ไปหลงใครได้ล่ะเนี่ย
อืม
งั้นอีกสักแก้วนะคะ
ได้สิจ๊ะ
เดี๋ยวหนูป้อนนะคะ
อือฮึ
อีกแก้วค่ะอืมน่ารักที่สุดเลยอ่ะอืมฮัลโหลที่รักฉันทำสำเร็จแล้วนะคะ คุณรีบมาไว้แก่นี่ออกไปทีนะฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ได้เลยค่ะ เจอกันนะคะ ค่ะเมื่อไหร่จะมานะทำไมมาช้าจังก็ไม่รู้
มานี่
อุ้ยกว่าคุณจะมาเนี่ยฉันรอนานมากเลยนะ
เออน่าไหนอะ
เนี่ยนอนอยู่ข้างในเนี่ย
ลุง ลุงครับ เมาก็กลับไปนอนที่บ้านดิครับ มันนอนทำไมตรงนี้ครับเนี่ย
แล้วลุงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้โห นี่ลุงเมาจนจำบ้านตัวเองไม่ได้เลยเหรอครับ
เมื่อกี้ลุงเมาอยู่ที่บ้านลุงเมื่อกี้ลุงอยู่ที่บ้านนะ แล้วลุงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
งั้นให้ผมไปส่งที่บ้านนะครับลุง ไป ทางไหนครับลุง
ทางนี้อ่ะ หลังนี้แหละครับ บ้านผม
คุณลุงแน่ใจนะครับ
ใช่แน่ใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่แกบอกฉันมาเลยนะ ฉันไปอยู่ข้างถนนได้ยังไง
ที่รักพ่อคุณจะมาเอาบ้านคืนอยู่แล้วค่ะ
อ้าว พ่อ พ่อจะเอาบ้านคืนเหรอ
เนี่ยครับ แล้วแกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
พ่อจำไม่ได้เหรอ บ้านหลังเนี้ยพ่อยกให้ผม
จะบ้าเหรอแล้วจะยกให้แกทำไม
ใจเย็นๆก่อนนะครับลุง ลุงเป็นอะไรกับสองคนนี้ครับ
ไอเนี่ย มันเป็นลูกติดเมียเก่าของผม ส่วนอีผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันก็หลอกฉัน
เดี๋ยวครับ คุณตำรวจ รอแป๊บครับ
คุณตำรวจอย่าไปเชื่อมันนะครับ คุณอย่าไปเชื่อคำโกหกของมันนะ
คุณตำรวจครับ นี่คือเอกสารที่บ้านหลังเนี้ยเป็นของผม ตรงนี้เป็นลายเซ็นของพ่อผมครับ คุณตำรวจครับ ที่จริงแล้วอ่ะ พ่อผมป่วยหนักเกี่ยวกับสมอง ผมพาเขาไปโรงพยาบาลหลายรอบแล้ว แต่เขาก็หนีออกมา คุณตำรวจครับ เข้าใจผมนะครับ
ไป ผมจะไปส่งคนที่โรงพยาบาล
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ ไอ้พวกนี้มันหลอกผมมึงหลอกกูมึงระวังตัวไว้
ไป จะไปส่งคุณที่โรงพยาบาลเอง
คุณอย่าไปเชื่อนะครับ พวกมันโกหก พวกมันโกหก อย่าไปเชื่อมัน